หนูมาดูคลิปนี้นี่
ค่ะ
ดูก็ทำดีน่ากินมากเลยดูหนูดูก่อนนะ เป็นไงทำได้ไหม
ได้ค่ะ มาลองทำกัน
เออน่าทำดูเนาะ
ค่ะ
มาทำกันดูครับเอาเนยมาใส่กระทะกันก่อนครับติดไฟนะครับเปิดไฟ
เปิดไฟใส่เนยนะคะ
ใช่ใช่ พอพอแล้ว พอทาเนยให้ทั่วเสร็จแล้วใส่แผ่นขนมปัง นะครับทอดขนมปัง
ทอด อ่าทอดทีละแผ่นค่ะ
ทอดทีละแผ่นครับ อ้าวได้อย่างนี้แล้วก็ตักไปวาง
แบบนี้นะคะ
ครับผม
แล้วเราก็จะมาผสมเนยนะคะ
ฮะ
เอ๊ะไม่ใช่เขาเรียกอะไรพี่น้ำซอสละกันนะ
ซอสซอสซอสที่ทา
ใส่นมข้นจืดแล้วก็มายองเนสแล้วก็ซอสนะคะซอสมะเขือก็ได้ค่ะ
ครับซอสมะเขือเทศ สามอย่าง
ใช่ค่ะ เราคนให้เข้ากันนะคะ
ครับ
คนให้เข้ากันแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วเราก็มาทานะคะ
ครับ
ทา
อืม แค่ซอสก็น่าทานแล้ว
อมชมพู
<laughs> อมชมพู
อย่างนี้นะคะ ทาสองแผ่นเลย พอได้แบบนี้นะคะ เราก็กดตรงกลางนะคะ แล้วก็
ครับ
วางไว้บนภาชนะก่อน นี
อื่ ม
รอไส้นะคะ
ครับ
แล้วเราก็มาใส่ใส่เนยนะคะ ในกระทะ
ครับผม ใส่เนยในกระทะ
เพื่อที่จะทำการทอดแฮมนะคะ
อ่านี่เป็นหน้าที่ของพี่เลยการทอดนี่ถนัดมาก
เอาแฮม
ใช้แฮมสองแผ่น
สองแผ่นกระทะใหญ่ใส่เลยเนาะ
กระทะใหญ่ใส่ได้เลยสอง สองอันเลย
อย่างนี้นะคะ
ฮ่า พอได้อย่างนี้แล้วเนาะ
พอแฮม ใช่ค่ะ มาใส่ตรงกลางได้เลยค่ะ
ครับ
เอาแฮมมาใส่ตรงกลางนะคะ
ตักให้ เอาด้านด้านนี้ดีกว่าใช่ไหมหนู
ไปกลางเลยค่ะพี่ลงลงมุมลงไปเลย อ่า
ปึ๊บ
แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างนี้ด้วย อ่า
อย่างนี้
แล้วเราก็จะวางซอสเอ้ยวางซอส
วางชีส
ชีส
ชีสครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ วางชีสอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้เราพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ
ครับ
เรามาทำไข่ค่ะ อันนี้เป็นไข่คนนะคะ
อืมไม่ใช่ไข่ไก่
ไข่คนค่ะ
เฮ้
ใส่เกลือเกลือค่ะ
ปรุงรสด้วย ครับ
เกลือหน่อยนึง
ผมสตาร์ทไฟไว้รอนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นม
นมข้นจืด
นมจืด อันนี้นมจืดค่ะ
นมจืดนมจืดไม่ใช่นมข้นจืดนมจืดนะครับ
แล้วก็ต
แล้วก็ตีให้เข้ากัน
ี กระทะเราก็หล่อด้วยเนยแล้วนะคะ
หล่อด้วยเนยไปแล้วโอเคใส่ได้เลยครับพี่ นั่นอย่างงั้น
ใส่ไข่ลงไปค่ะ
เดี๋ยวเราก็คนให้เป็นแบบเหมือนไข่ขยี้เลยเนาะ
ไข่คนค่ะ
ใช่ไข่คน คนไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะครับไม่ต้องให้ไฟแรงมากให้เป็นเหมือนไข่ขยี้ครับ
ค่ะ
นะมันจะได้ความนุ่มของไข่ นะฮะได้ประมาณนี้เนาะค่อนข้างแห้งนิดนึง
ใช่ค่ะปิดไฟก่อนนะคะ
ครับปิดไฟเลย
ค่ะ
แล้วก็ตักใส่เลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้ตักไหม
ได้อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวหนูตักให้นะคะ
ครับ
ตักใส่ไส้กลางเลยนะคะ นี่
เราใส่เยอะเลยเถอะเนาะ
ใช่ค่ะตามความ ชอบเลยค่ะ
ใช่ครับ
มีประโยชน์นะคะ
อะไรฮะ
ไข่มีประโยชน์ค่ะ
อ๋อไข่คนเนี่ยนะ
ไข่คน
<laughs>
นี่เราก็จะมาทำน้ำซอสนะคะน้ำซอสราดก็คือ
โอ้มีน้ำซอสอีก
ใช่นมข้นจืดกับมายองเนสนะคะ
อ๋อตอนนี้เป็นนมข้นจืดนะครับ
กับมายองเนสค่ะคนให้เข้ากันเลยนะคะ
ครับอ๋อแล้วก็ราดใส่อย่างเงี้ย่นะ
นี ใช่ค่ะค่ะหยอดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ แค่ดูอย่างนี้ก็น่ากินแล้วอะ น่าทานมากเลยคุณผู้ชมครับ
เสร็จแล้วนะคะ
นี่นะ
ใช่ค่ะจริงแล้วเขาก็จะใช้มือเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช้มือแล้วก็จับตาลเลย
กัด ใช่
คนละอันเลยแต่ว่า
แต่เราคงไม่ไม่ไหว
<laughs> เออ
คำมันคำจะใหญ่ไปหน่อย
ใช่ใช่
แต่เราหั่นเลย
เอาออกมาก็ได้นะเอาออกมาหั่นบนเขียงก็ได้
ได้ไหมคะ
ได้เอานี่จับก็ได้
นี่
นี่อ่ะจริงๆก็จับทานอย่างนี้เลยนะหนูเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราจะหั่น
แต่ว่าเราขอหั่นนิดนึงเพราะว่า
หั่นดูตรงกลางก่อน
หอมจังเลยอ่ะ
ไข่ทะลัก
หอมเนยด้วย
อ่ะเรารู้ชื่อแล้วเอาเป็นไข่ทะลักแล้วกันนะพี่
ไข่ทะลัก
แซนด์วิชไข่ทะลักค่ะ
ครับผม
ไข่คนก็ได้นะคะ
ได้ได้
อืม
เป็นแซนด์วิชไข่ทะลักคนดีกว่า
อืม
คุณผู้ชมเชียร์ส
เชียร์
อ
อืมื
ม
ใช้ได้ค่ะ
ละมุนในปากนุ่มไข่คุณผู้ชมหอมเนย
ใช่
หอมชีสโอ้เมนูนี้น่าสนใจ
ลองไปทำมันดูนะคะ
ครับ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวินวินด้วยนะคะคลิปนี้ถือว่าสำเร็จ <laughs> คลิปนี้ถือว่าสำเร็จนะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สำเร็จ สวัสดีครับ